The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ @thehuntshop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ครั้งก่อนที่หายไปอ่ะ เจ้าบอกว่าตัวเองถูกส่งไปในอนาคตอีก10 ปีข้างหน้า คราวนี้ไปโลกปีศาจอย่างนั้นเหรอ แถมยังไปพร้อมกับท่านลิลิตราชินีปีศาจผู้นั้นอีกด้วยอ่ะ เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจเสมอเลยนะ ข้าเองก็ตกใจเหมือนกัน ข้าคิดว่าโลกมนุษย์จะลืมพวกเราไปหมดแล้วนะเนี่ย เป็นเวลากว่า 400 ปีแล้วสินะ ที่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันทั้งสองโลกอ่ะ การเดินทางไปปกป้องเปลวไฟแห่งการล่มสลายมา 500 ปีที่แล้ว เป็นตามตำนานสำหรับเราเช่นกัน ไม่นึกเลยว่าจะได้มาเห็นกลุ่มผู้กล้าออกมาจากหนังสือนิทานด้วยตัวเองอะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนแล้วก็ข้าขอลายเซ็นสักแผ่นได้ไหม ซาฟิล่า เรื่องนั้นเอาไว้คุยกันหลังพูดคุยเรื่องสำคัญเสร็จแล้วแล้วกันนะ เอ้ยข้าขอโทษนะ ข้าตื่นเต้นโดยไม่รู้ตัวเลยอะ เอ้ยงั้นถ้าถึงตอนนั้นก็รบกวนขอสักแผ่นด้วยนะเฮีย เจ้านี่เป็นคนสุดยอดกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย มันก็แค่เรื่องที่เกิดขึ้นมา500 ปีก่อนนะ เอาเป็นว่าโลกปีศาจของเราจะเข้าร่วมสงครามกับอินเวเดอร์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ตามคำทำนายแล้วการโจมตีครั้งใหญ่ของอินเวเดอร์นั้นยังเหลือเวลาอีกไม่ถึง10 เดือนแล้วนะ อินเวเดอร์งั้นเหรอ ทางฝั่งเรา พวกมันหยุดเคลื่อนไหวไปนานแล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเลย แต่จู่ๆก็จะมาโจมตีอีกครั้งใหญ่น่ะเหรอ ไม่รู้สิ อาจจะเป็นไปได้ว่าพวกเขากำลังจะจัดหน่วยรบการโจมตีครั้งใหญ่อยู่ก็ได้นะ หรือไม่ก็อาจจะมีแผนอะไรบางอย่างก็ได้ แต่สิ่งที่แน่ใจเลยก็คือตอนนี้เราไม่มีโอกาสเลยนะ สิ่งที่ควรทำอันดับแรกในตอนนี้คือปลดปล่อยดาบแชมเปี้ยน ซึ่งมีพลังอันยิ่งใหญ่ที่สุดของเราอย่างสมบูรณ์แบบนะสิ ในบรรดาดาบแชมเปี้ยนทั้ง 12 คน ตอนนี้เหลือแค่ 2 คน แต่เจ้าของดาบแชมเปี้ยนถูกแบ่งออกเป็น 2 คนคือการเดียนและเจ้าหญิง พลังมันเลยมีอยู่แค่ครึ่งเดียวเหรอ ไม่สิ จะคิดแบบนั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะ ที่โลกปีศาจได้รับการช่วยเหลือ มาจากหลายครั้งก็เป็นเพราะพลังของเจ้าหญิงอ่ะ บางทีมันอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในสงครามของอินเวเดอร์ก็ได้ แต่ปัญหาที่แท้จริงก็คือดาบแชมเปี้ยนมันต่างหากนะ ท่านหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราชนะสงครามครั้งนี้กับอินเวเดอร์สินะ การล่มสลายของโลก ภาษาอะไรวะ <laughs> หมออีกาดำบอกว่าดาบแชมเปี้ยนคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ถึงจะมองข้ามเรื่องไร้สาระของคนใช้โรคจิต ที่ทำให้เกิดหายนะในโลกปีศาจก็ตามนะ มันอาจจะคุ้มค่าพอที่จะตรวจสอบดูสักหน่อยนะ มีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะเลยนะ ตอนจากนี้คงยุ่งมากเลยอะ ว่าแต่เจ้าหญิงอยู่ไหนกันเนี่ย NaamSkaret NaamSkaret นี่รีบออกมาได้แล้ว ตอนนี้ข้างนอกนะ ฮะในที่สุดก็มาถึงแล้วสินะ <laughs> เย้ ดูท้องฟ้านั่นสิ โย่ มันน่าทึ่งมากเลยนะเนี่ย สุดยอดจริงๆ โลกปีศาจใช้งานสิ่งอำนวยความสะดวกได้ขนาดนี้เลยสินะเนี่ย ไม่สิ นี่เป็นหนึ่งในดาวบริวารของดวงอาทิตย์เหมือนกับโลกปีศาจไง แม้ว่ามันจะเล็กกว่าโลกปีศาจจนแทบไม่ได้รับการพัฒนาเลยก็ตาม มันเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่เหมาะที่สุดในการสร้างปราสาทลอยฟ้านะ ซึ่งเป็นโครงการร่วมกันระหว่างโลกปีศาจกับโลกมนุษย์นะสิ พวกเรากลับมาที่นี่เพื่อซ่อมปราสาทลอยฟ้า เพราะเมื่อเข้าสู่โหมดต่อสู้ แผ่นก็จะถูกเปิดใช้งานหมดเลยไงล่ะ เหมือนตึกจะลดน้อยลงมากเลยด้วยนะ ใช่ ตึกบ้านช่องเราหายหมดเลย เหลือนิดเดียว เดิมทีแล้วปราสาทลอยฟ้าเป็นเครื่องบินนะ ทำไมถึงสร้างบ้านแฮมเบอร์เกอร์ตรงนั้นได้ล่ะฮะ แต่ยังไงก็ไม่มีทางเลือกนอกจากใช้สิ่งนี้เป็นฐานจนกว่าปราสาทลอยฟ้าจะฟื้นตัว ถึงพื้นที่บางส่วนจะยังไม่ได้รับการพัฒนา น่าจะปลอดภัยมากกว่าบนด่านฟ้าเรือของเครื่องเรือบินนะ ถ้ามีเวลาว่างก็อาจจะสามารถพัฒนาพื้นที่ใหม่ๆได้ด้วยนะ นี่เป็นเกมปลูกผักแน่ๆเลย บางทีอาจจะมีสมบัติหรือซากปรักหักพังซ่อนอยู่ก็ได้ ใช่ <laughs> พยายามเข้ากันแล้วกัน ยินดีต้อนรับน้ำ NaamSkaret และนี่คือ ปราสาทลอยฟ้าใหม่ของพวกเรา